จะยังไงดีนะคะ เพราะว่าลึกๆแล้วจริง ๆ แล้วเขายังรู้สึกคุณมีคุณค่าอยู่เลยนะคะ เพราะว่าสี่เหรียญจะหมายถึงสิ่งที่มีค่านะคะ หรือไม่ก็คือเขายังหวงคุณอยู่เลยนะคะ แต่ว่าไม่ยอมลงให้กันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ สี่ไม้นะคะ ก็ยังมีความมั่นคงกับคุณนะคะ ยังคิดว่าปลายทางจะไปถึงครอบครัวนะคะ ลงหลักปักฐานนะคะ ก็คิดว่ามันน่าจะต้องอนาคตน่าจะต้องดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามี Temperance นะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นนะคะ ส่วน Ace of Wands นะคะ ก็จะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ก็ปลายทางนะคะเขาก็ยังคิดที่จะมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ เพราะสี่ไม้คือความมั่นคงการแต่งงานได้นะคะ เขาก็หวังว่ามันจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้10ดาบอยู่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขา10ดาบกับคุณนะคะเขาเจ็บเพราะคุณนะคะ แล้วเขาก็ยังลังเลอยู่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ แล้วสองดาบมาลบ10ดาบนะคะสองมาลบ10เหลือ8ดาบก็คืออาจจะไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ ส่วนอันนี้เขาก็อย่างที่บอกนะคะ ลังเลเพราะจริงๆแล้วยังห่วงคุณอยู่ยังไม่อยากให้ไปไหนเลยนะคะ ก็ยังอยากจะได้อยู่ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีการแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนอะไรที่ดีขึ้นนะคะ